รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Electricity and Life กับครูเลดี้เก๋ๆผู้ดำเนินรายการค่ะ และวันนี้นะคะกับครูติงค่ะ
สวัสดีครับครูติ่งกรกฤช ศรีวิชัยนะครับ ลูกจ๋ามาถึงตอนที่เก้าละ
เร็วมาก
เราเริ่มรู้จักว่าการที่เรามีไฟฟ้าทุกวันนี้ที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยไฟฟ้าที่เราใช้เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมเลย
ค่ะ
ซึ่งต้องมีโรงงานไฟฟ้า แต่แน่นอนว่าพอเรามาถึงวันนี้เราจะรู้ว่าโรงงานไฟฟ้าทุกโรงงานเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีกับข้อเสีย
ค่ะ
ข้อเสียเด่นๆเลยก็คือเป็นไงคะน้องเก๋
มลภาวะ
อ่าต้องการคำนี้อาจารย์มลภาวะภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร
pollution
เห็นไหมครับดังนั้นครับเรื่องที่สองวันนี้ครับที่ครูติ่งจะพาพวกเรานะครับมาเรียนรู้กันก็คือโรงไฟฟ้ากับการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับมลภาวะสำหรับคุณน้องเก๋คิดว่าโรงงานไฟฟ้าเนี่ยก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทางด้านไหนบ้างด้านไหนบ้างลูก
อะไรบ้าง หนูว่าน่าจะเป็นอากาศเนี่ยแน่นอน
อ่า
เสียงก็น่าจะมีส่วนค่ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำด้วย เพราะว่า
ถามก่อนว่าทำไมแล้วอ่า
ทำไมหนูอ่านมาแล้วค่ะเออเลิศ
อ่าเลิศเห็นไหมทำไมลูกเห็นไหมว่าคนเราต้องรู้จักเตรียมความพร้อมเห็นไหมลูกเพราะโรงงานไฟฟ้าเนี่ยเขาจำแนกเลยสำคัญเลยสามประการ
ค่ะ
แต่แน่นอนว่า number one อากาศ
อากาศ
เพราะการผลิตไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยหลักสุดก็คือต้องมาจากการ
ปล่อยควัน
อ่าเผาไหม้แล้วก็ปล่อยควันออกมาเห็นไหมโรงงานต้องมีมลภาวะทางอากาศเห็นไหมพูดถึงโรงงานปุ๊บต้องมีท่ออ่าปล่องสูงๆขึ้นไปมีควันออกมา อันดับสอง การผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ยนอกจากเผาเผาปุ๊บเผาต้องการให้เกิดเป็นเกิดเป็น
ค่ะ พลังงาน
พลังงานความ
ร้อน
ร้อนโอ้เอาไปทำไมความร้อนตรงนี้
ความร้อนน่าเอาไปใช้งานค่ะ
เอาไปใช้งานยังไงจ๊ะ
อ่า ผลิตไฟค่ะ
อ่ากลับมานิดนึงนะคะอากาศคือเอามาต้มน้ำ
ต้มน้ำ
อ้าวแปลว่าโรงงานไฟฟ้าต้องใช้น้ำอ่าต้องใช้น้ำพอต้มน้ำน้ำก็จะร้อนขึ้นอ้าวดังนั้นถ้าน้ำร้อนปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองเป็นไงจ๊ะ
อ่า อุ้ยก็เน่ามันก็
โอ้ได้กินต้มยำเลยได้กินแกงเลยเห็นไหมเออดังนั้นเห็นไหมลูกก็จะไม่เกิดมลภาวะทางน้ำอ่ะ
<laughs> อืม
น้ำที่บนสูงเนี่ยไม่ดีนะเพราะน้ำร้อนปลา
ตาย
อ่าน้ำร้อนปลาตายนะถ้าเป็นครูสอนภาษาไทยจะบอกน้ำร้อนปลาเป็นนะน้ำเย็นปลาตายนะ
อ่า ค่ะ
น้ำร้อนเนี่ย น้ำร้อนปลาตายนะเพราะน้ำร้อนเนี่ยออกซิเจนจะละลายลงไปในน้ำน้อยๆนะจ๊ะดังนั้นจำไว้ว่าน้ำมันผ่านการต้มจะปล่อยลงยังไม่ได้ทันทีและแน่นอนเหมือนที่น้องเก๋บอกต้องมีเสียง
อ๋อ
อย่างของเราเนี่ยเป็นมลภาวะไหมลูก
เป็นอยู่นะคะ
เป็นแน่นอนนะจ๊ะเพราะโอ้ยน้องหูตึงเลยนะวันนี้เรียกอะไรไม่ได้ยินเลยนะจ๊ะเมื่อดังเสียงทำไมโรงงานไฟฟ้าต้องมีเสียงอะ
มันมีเครื่องจักร
ใช่ไหมหรือแม้แต่ไอ้น้ำเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแม่ต้มน้ำแล้วแม่แบบอาตั้งทิ้งไว้
อ๋อ
อ่ามันป๊อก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 อย่างนั้นมันจะดันขึ้นมาแล้วก็เราใช้กังหันขณะเราเปิดพัดลมใช่ไหมมันจะมีเสียงใบพัดอ่าดังนั้นจ้าวันนี้แหละเราจะมาพูดถึงผลกระทบนะของโรงงานไฟฟ้าสามด้านด้านที่หนึ่งก็คือด้านอากาศเป็นปัจจัยหลักด้านที่สองคือน้ำด้านที่สามก็คือด้านเสียงอ่ามาเลยจ้าตอนที่หนึ่งเลยจ้าพอเราเรียนผลกระทบเราก็ต้องหาวิธีการที่จะจัดการแก้ปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางด้านอากาศอย่างเช่นความจริงแล้วประเทศที่เขามีอุตสาหกรรมเขาจะรู้จักการใส่หน้ากากมาตั้งนานแล้ว
อ่า โหยังยังมีเสียงเลย ค่ะ เสียง แก้ อ๋อใช่ญี่ปุ่นอย่างนี้
เห็นไหมอ่า ญี่ปุ่นเกาหลีคนจีนอย่างเงี้ยเขาจะใส่หน้ากากมาก่อนเราความรุนแรงของมลภาวะอากาศเนี่ยจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิงที่เราใช้
อืมใช่ ค่ะ อ๋อจริงนะ
เพราะว่าเราเรียนรู้ไปว่าเชื้อเพลิงที่เราใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าน่ะมีหลากหลายมาก นะมีหลากหลายมากดังนั้นความรุนแรงของผลกระทบด้านอากาศเนี่ย
ค่ะ
ลูกจำไว้เลยลูกขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อเพลิง
อืม
ที่ว่า ประเทศนั้นโรงงานนั้นใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิง
ค่ะ
ถ้าใช้ถ่านหินเนี่ย
โหน่าจะเยอะเลยอ่ะ
โอ้โห คำว่าถ่านอ่ะพอพูดถึงคำว่าถ่านควันเป็นไงเลย
โอ้โหดำเลยอ่ะเออ
ดำปิ๊ดปีเลยใช่ไหมจ๊ะแต่ถ้าเราบอกว่าใช้แสงล่ะ
อุ้ยดูแบบ
อ่าไม่มีการเผาไหม้ใช่ไหมจ๊ะดังนั้นแหละจำไว้เลยว่าความแรงของมลภาวะอากาศจะขึ้นอยู่กับเชื้อเพลิงที่เราใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะโรงงานที่ต้องมีการเผาไหม้แต่ถ้าแสงเขาไม่มีการเผาไหม้
ใสๆอ่ะอืมอืม ค่ะ อืม
น้ำเขาไม่มีการเผาไหม้ลมหายใจของเราเป็นพิษไหม
เป็น
อ่าลองถอนหายใจใส่ตัวเองสิอย่าถอนหายใจ <laughs> เห็นไหมเราไม่เป็นพิษอย่างว่าน้องน้องเก๋คุยกับแฟนนะแฟนแฟนพ่อคุณแม่ไหมลมหายใจของเราไม่ได้พิษต่อแม่นะคะไม่ใช่คุยกับแม่แม่ล้มแม่ล้มเห็นไหมเออดังนั้นอ่ะลมหายใจเขาไม่ได้เป็นพิษแก๊สที่มาจากการหายใจของเราเราเรียกเป็นแก๊สเสีย
ค่ะ อ๋อ
อ่ะ
อืม
อย่างเช่นอ่ะน้องเก๋ผายลมอ่ะน้องเก๋ผายลมเนี่ย เป็นพิษไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นแค่ของเสียนะอ่ะเป็นข้อของแถมด้วยนะคะอ่ะ
ค่ะ
<laughs> อย่างปัสสาวะของเราก็เป็นของเสียมันไม่ได้เป็นพิษเห็นไหมอย่างเวลาเราอ่าปัสสาวะของเราสเปรดโดนมืออ้าย
อืม <laughs>
ไม่ใช่นิ้วลอกเลยนะ
อ่าใช่
อย่างเงี้ยจำไว้ว่าคำว่าเสียกับพิษไม่เหมือนกันนะอ่าอย่างเงี้ยดังนั้นจำไว้ว่า
อืม
อันดับหนึ่งเนี่ยพิษเลยลูกชื่อว่าก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์
อืมซัลฟูริกอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
อ่าเห็นไหมเป็นกรดแรงมากน้องเกดต้องแปลคำว่าซัลเฟอร์ก่อน
ซัลเฟอร์กำมะถันเหรอคะ
อ่าซัลเฟอร์อ่าชาวบ้านเรียกว่ากำมะถันเก่งมากจากชาวบ้าน ซัลเฟอร์เป็นพิษได้มีกลิ่นฉุนด้วย
<laughs> กลิ่นแรง
เช่นกินน้ำพุร้อนไง
อ้อย คุณติ่งอย่างนี้ได้ไหมกำมะถันเช่นแบบพวกสะเดาอย่างนี้ได้ไหม
อ่ะได้อ่ะอาหารอะไรที่มันมี
สตอ
อ่าอ่าอ่า หลอกด่าใช่ละนะคะอ่าอย่างงั้นแหละจ้าน้ำพุร้อนเนี่ยชัดสุดเลยมีซัลเฟอร์หรือน้ำเน่านั่นแหละกลิ่นแก๊สไข่เน่าคือกลิ่นกำมะถันเป็นพิษเลยเพราะเกิดเป็นกรด
<laughs> อ๋อค่ะ อ๋อ อืม
จำไว้เลยว่าแก๊ส ก๊าซกอไก่ เจอน้ำจะกลายเป็นกรด
อ๋อ
นะ
แก๊สก๊าซเจอน้ำจะกลายเป็นกรด
อ่า แล้วพอเปลี่ยนเป็นกรดจะมีชื่อลงท้ายด้วยคำว่าอีกเพราะเหมือนเราเจอกรดซะหน้าเราต้องหยิกเห็นไหม
อ๋อ
แก๊สจะลงท้ายด้วยคำว่าอีกเมื่อกี้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เวลาเจอน้ำจะกลายเป็นกรดเรียกว่ากรดซัลฟิว
ลิก
ริกเห็นไหมอ่า
อ๋อ
ถ้าเป็นแก๊สที่เป็นไนโตรเจนก็กลายเป็นกรดไน
โตอิก
อ่าดีนึกว่าจะตอบว่ากรดไนโตรจิกนั่นแม่เป็นไก่นะจ๊ะอ่าถ้าเป็นแก๊สคาร์บอนคาร์บอนก็คา
คาร์บอนิก
อ่าคาร์บอนิกใช่ไหมถ้าคาร์บิกสั้นไปนะจ๊ะซัลเฟอร์ซัลฟิว
เออ ริก
ริกไนโตรเจนไนโต
อิก
ไนตริกคออ่าคาร์บอนคา
เอ่อไนตริก บอนิก
บอนิกเห็นไหมดังนั้นเห็นไหมลูกนี่คือวิธีการจำ
อ๋อ เออลด
กรดต้องใช้ด้วยคำว่าอีกแล้วสิฉันเป็นครูอ่าฉันรับปริญญามานะคะดังนั้นตัวที่หนึ่งแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ดังนั้นเมื่อเผาไหม้มันปล่อยแก๊ส
อ่า
เราก็ต้องมาลดอ่ะเขาทำยังไงแน่นอนครับเนื้อหาตัวนี้ค่อนข้างลึกนะเขาทำด้วยการติดตั้งเครื่อง
อืม อืมค่ะ
อ่าเครื่องตัวนี้เขาเรียกว่า เอฟ จี ดี อ่าน้องเกดจะเป็นคนอ่านภาษาอังกฤษให้กับอ่าน้องๆในทางบ้านฟังจ้ะ
ค่ะ นี่นะคะคำแรกเลยค่ะก็คือ flue นะคะ gas desulfurization นั่นเอง
เห็นไหมเห็นประโยชน์ของครูเก๋หรือยังวันนี้อ่าเอ๊ะถ้าครูเก๋ถ้ามีคำว่าดีนำข้างหน้า
ดีเนี่ยมันจะแปลว่า down แปลว่า away ก็คือแปลว่าแบบลดลงเอาออกนั่นเอง หน้าครูเก๋ดีค่ะ
พี่ พี่ภูมิใจในตัวน้องมาก เห็นไหมแปลว่าลดลงอ่าเห็นไหม
ใช่ค่ะลดลง
ซัลเฟอร์เห็นไหมลดซัลเฟอร์เห็นไหมจำชื่อภาษาอังกฤษเห็นไหม
ใช่ค่ะ
F L U E ข้างหน้าแปลว่าอะไรอ่ะ
F L E flu แปลว่าอะไรล่ะคะ
ไปเป็นดิกไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นไหม
ค่ะ
จำไว้ว่าไม่มีใครรู้ทุกอย่างในโลกหรอกโอเคปะถ้าครูรู้ครูจะถามพี่เกดทำไมอ่าดังนั้นตัวนี้เป็นชื่อเครื่องแล้วกันนะครับแล้วครับดังนั้นตัวนี้ลดไปตั้ง
ค่ะ อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือเล่าให้ฟังเลย ตัวนี้หลักสุดคือมาจากโรงงานฟ้าถ่านหินให้อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
อืม
เมื่อก่อนตอนนั้นอะโรงงานแม่เมาะจัดตั้งขึ้น เกิดแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แก๊สไปทำปฏิกิริยากับน้ำเกิดไม่ได้เป็นกรด
กรด
แต่น้ำอยู่ในธรรมชาติคืออยู่ในอากาศเพราะอากาศมีความชื้น
อืม
ตกลงมาเป็นน้ำฝนน้ำฝนมีฤทธิ์เป็นกรดเรียกว่าปรากฏการณ์การเกิด
ฝนกรด
ฝนกรด ใบไม้เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองโอ้โหขาบ้านหนูก็ไฟใบไม้เป็นสีเหลืองหมดเลยนั่นมันตาย
เออมันดี
ลดสีลอกหมดเลย
จริงเหรอคะ
วิ่งเล่นระคายเคืองผิวหนัง สูดดมเข้าไป
อืม
โพรงจมูกเรามีน้ำมีความชื้นในตัวเราเกิดมีฤทธิ์เป็นกรดถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยเขาจึงได้เป็นเบอร์หนึ่งดังนั้นชาวแม่เมาะประท้วงเลย
อืม
ต้องอพยพคนเป็นมลพิษจากโรงงานไฟฟ้าแต่ปัจจุบันเรามีเครื่อง
อืม
เอฟ จี ดี ลดแก๊สตอนนี้ได้
เลิศ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวแม่เมาะจึงกลับมาอยู่บ้านร้างหลังเดิมของเขาได้ อ่านี่คืออันดับหนึ่งอันดับสองลดแก๊สไนโตรเจน
ค่ะ
แก๊สไนโตรเจนออกไซด์อะไรที่เป็นมีไนโตรเจนเนี่ยมันคือชื่อปุ๋ย
อยู่ในลูกโป่งได้ไหมคะ
อ่าอันนั้นเขาเรียกว่าแก๊สไฮโดรเจนอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ารู้จะมาทำไมตรงนี้อ่า
ใช่
นะครับก็มาอยู่ตรงนี้สิ
อ่า
แก๊สไนโตรเจนมันคือปุ๋ย พืชอ่ะมันมาจากซากพืชซากสัตว์ไนโตรเจนถ้าอยู่ในพืชนะก็คืออยู่ในใบไม้ที่ทำให้เกิดสีเขียวเราเรียกคลอโร
ฟิล
คลอโรฟิลไนโตรเจนพบในโปรตีนเนื้อหนังเรา เมื่อตาย
อืม
ก็จะคายไนโตรเจนออกมา เห็นไหมดังนั้น อากาศรอบตัวเราเนี่ยแก๊สที่มีมากสุดคือแก๊สอะไรน้องเก๋
อืมคาร์บอนไดออกไซด์
อ่ายังหายใจออกกันเนี่ยก็พอแล้วนะไม่ต้องหายใจเข้ากันแล้วนะลูกแก๊สที่มากสุดคือแก๊สไนโตรเจน
ไนโตรเจน
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยอ้าวทำไมต้องมีเยอะเพราะโลกนี้พืชหรือสัตว์ต้องมากกว่ากัน
อ๋อพืช
พืชเพราะพืชเป็นผู้ผลิตเห็นไหมเขาจะเอาไนโตรเจนตัวนี้มาทำให้เกิดเป็นสีเขียวคือคลอโรฟิลถ้าบ้านเราใบไม้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเมื่อไหร่นะแปลว่าเขาขาดไนโตรเจนต้องไปเติมปุ๋ยไง
อืม อ๋ออันนี้เอง
โชคดีที่มีติ่งนะงั้นแก๊สตัวนี้เป็นแก๊สพิษเพราะถ้าไปยังไปกับน้ำจะมีที่เป็นกรดเรียกว่ากรดไน
กรด ไนตริก
ไนตริกดังนั้นทำยังไงก็มีกระบวนการเรียกว่า เอส ซี อาร์ ฟังครูเก๋จ้า
ค่ะ selective นะคะ catalytic uh, reduction
อ่า reduction แปลว่า
การลด
การลด catalytic คือการเร่ง
อ่า
เห็นไหมแปลว่าตัวนี้มันจะช่วยเร่ง selective
การเลือก
อ่า
นะคะ
แปลว่าตัวเนี้ยเขาจะดึงแก๊สตัวนี้ไปกำจัดให้เราเพราะแก๊สตัวนี้จะทำให้เกิดเป็นกรดเช่นเดียวกันเห็นไหมซึ่งนิยมแพร่หลายและถือว่าเป็นตัวที่เป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพสูงตัวนี้เป็นกระบวนการนะแต่ถ้าไม่ใช่ซัฟเฟอร์เป็นเครื่องมือ
อ๋อ ค่ะ อ๋อเป็นเครื่อง
อ่าเป็นเครื่องมือแต่โน้นเป็นกระบวนการ
ค่ะ
ว่าเราจะใช้ตัวเร่งในการแบบลดเนี่ยมาเลือกอ่ะเขาบอกว่าเลือกใช้ไงเตาเผาที่สามารถลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เห็นไหมลูกก็ดูไปด้วยนะลูกก็ฟังกูติไปด้วยนะครับอ่ะและ
ยังไง
number สามลดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์อุ้ยลมหายใจของเราเป็นคาร์บอนอะไรนะ
คาร์บอนไดออกไซด์
เออ จมูกของเราไม่ใช่ท่อไอเสียนะลูกลมหายใจของเราจมูกของเราเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สเสียแต่คาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ย
อืม พิษเลย
เวลาไฟไหม้ตึกอะเราเห็นว่าคนจะออกมาตรงระเบียงแล้วก็โบกมือ บางคนนึกว่าเขาเปลี่ยนหลอดไฟนะ
อืม
ไม่ใช่ เวลาเกิดไฟไหม้คนเสียชีวิตเขามักจะมีสาเหตุมาจากอะไร
ขาดอากาศ
อ่าเขาได้สำลักควันเคยได้ยินไหมขาดอากาศก็คือขาดออกซิเจน
ค่ะ ค่ะ
เพราะแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวนี้เป็นแก๊สพิษ
อืม
คำว่าพิษไม่ใช่เสียใช่ไหมตัวนี้เป็นแก๊สพิษเพราะมันจะไปแย่งออกซิเจน
ใช่ อืม
นางชอบไปแย่งออกซิเจนเพราะนางขาดออกซิเจนเพราะโมโนดูจากชื่อนะลูกดูจากชื่อตามจอข้างหลังครูติงนะโมโนแปลว่าหนึ่ง
โมโน อืม
มันมีออกซิเจนตัวเดียว ลมหายใจของเราเป็นคาร์บอนได ไดแปลว่าสอง
สอง
นางขาดออกซิเจนนางจึงไปแย่งออกซิเจนจากตัวเรา ทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนหายใจไม่ออก
อืม ค่ะ
ตุยสู่ขิตดังนั้นคนที่อยู่ในไฟไหม้เยอะๆสาเหตุการตายคือแก๊สตัวนี้เลยคาร์บอน
สำลักควัน
และบอกแล้วว่าคาร์บอนมันคือเชื้อเพลิง
อืม
เพราะเชื้อเพลิงซากพืชซากสัตว์จะมีคาร์บอนดังนั้นแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยออกซิเจนมันน้อย
ค่ะ
มันจะแย่งออกซิเจนจากร่างกายของเราดังนั้นแก๊สตัวนี้เราจะรู้เลยว่าเป็นแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ลมหายใจของเราสีอะไร
ไม่มีสี
ไม่มีสีจำเอาไว้ไม่มีสี แต่ท่อรถเมล์
โอ้
ควันเป็นสีอะไร
ดำ
นั่นแหละคาร์บอนมอนอกไซด์
อ๋อ
เวลาคุณนั่งรถเมล์เวลาขึ้นรถเมล์ไหมเราจะเห็นว่าคนหลับกันหมดเลยยิ่งมีผู้หญิงท้องคนแก่หลับกันหมดเลย
อ๋อใช่ พี่ติ่งจริงด้วย
นี่แหละมันแย่งออกซิเจนมันแย่งออกซิเจน
ทางทางที่นอนพอ อ๋อ
ทำให้เราง่วง บางทีง่วงคลื่นไส้อาเจียนบางคนนึกว่าตัวเองแพ้ท้องนะ แล้วบางคนเสียชีวิตบางคนนอนนั่งอยู่บนรถเมล์ตั้งแต่เมื่อวานละตายไปแล้วอะดังนั้นเวลาเรานั่งรถเมล์ที่กรุงเทพแบบเมืองที่อ่าเมืองที่มีการจราจรติดขัดแก๊สตัวนี้มันแย่งออกซิเจนจำไว้เลยดังนั้นเขาทำได้โดยการติดตั้งอุปกรณ์
อืม
ที่เขาต้องทำความสะอาดเพื่อไม่เกิดเขม่าเพราะตัวนี้คือเขม่า
อืม
และจะต้องควบคุมการให้ให้มีออกซิเจนที่เหมาะสมเพราะแก๊สตัวนี้มันขาดออกซิเจน
ค่ะ
มันหิวออกซิเจนเพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์เพราะสมบูรณ์จะเหมือนตัวเราจะเกิดแก๊สคาร์บอน
ไดออกไซด์
ไดออกไซด์สองจุดสี่ จ้ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีออกซิเจนถึงสองตัวละได
ค่ะได
แปลว่าตัวนี้ไม่ใช่ก๊าซพิษแต่เป็นของเสีย
อ่า
อ่าเห็นไหมทำได้โดยยังไงแต่แก๊สตัวนี้มันลมหายใจของเราบอกว่ามันร้อน มันคือแก๊สเรือนกระจก
อืม
เขาบอกว่าทำได้โดยการรวบรวมก่อนกักเก็บไว้ก่อนกักเก็บไว้ไหนไว้ใต้ดินหรือไว้ในน้ำอย่างเวลาน้องเก๋เล่นละคร อ่าเวลาน้องเก๋เล่นละครที่มหาวิทยาลัยเห็นไหมเออเดินอยู่ข้างอายืนตรงปากกล้วยใช่ไหมเออเดินตรงปากกล้วยอย่างเงี้ยเออจังหวะที่จะทำให้ผีดูน่ากลัวเขาต้องปล่อยอะไร
ค่ะ อ๋อปล่อยควัน
ไดไอไดไอไดไอเออไดไอน่ะมันคือแก๊สคาร์บอนไอซ์นะเขาเรียกน้ำแข็งแห้ง
อ่าน้ำแข็งแห้ง
น้ำแข็งแห้งทำมาจากแก๊สคาร์บอนไอซ์ตัวนี้อ่าหรือหรือไอติมแต่รสไอติมเย็นๆ
ใช่อยากให้มันอยู่แบบนั้น
มันไม่ใช่น้ำแข็งนะ มันคือแก๊สคาร์บอนไอซ์มันคือน้ำแข็งแห้ง
อืม
ดังตัวนี้เขาสามารถเก็บไว้ได้ในอุตสาหกรรมทำความเย็นอ่าเช่นในแหล่งน้ำมันหรือแก๊สธรรมชาติที่สูบออกหมดแล้วเขาก็เอาแก๊สตัวนี้ไปเก็บไว้เพราะว่าแน่นอนเราสูบน้ำมันขึ้นมาข้างล่างก็จะเป็นโพรงพอเป็นโพรงเวลาผ่านไปปุ๊บแผ่นดินยุบเลย เราเห็นว่าเวลาเราสร้างบ้านเอ๊ะทำไมตรงเนี้ยบ้านเราตรงนี้ทำไมมันดูทรุดไปเออมันยุบไปเพราะข้างล่างเป็นโพรงเพราะเราสูบเมื่อก่อนคนสมัยโบราณสูบน้ำบาดาลขึ้นมา
อืม มันยวบอ่ะ อ๋อ
อย่างเงี้ย
ถึงว่าสิคะ
อ่าหรือหนองน้ำใหญ่ๆในในในประเทศที่เป็นหนองน้ำธรรมชาติอ่ะมันเกิดจากการละลายของเกลือใต้แผ่นดินเข้าไปเพราะใต้ดินมันเป็นโพรงอย่างเงี้ยแหละดังนั้นเขาก็เลยเอาแก๊สตัวเนี้ยเอาไปแทนที่
นนทบุรีอะไรเงี้ยอืม อ๋อ
เห็นไหมไปแทนที่หรือเอาไปใช้อุตสาหกรรมก็ใช้อุตสาหกรรมทำความเย็น
อ
เห็นไหมืนี่แหละคือการจัดการที่ดีก็คือเอาไปใช้เอาของเสียนะมาใช้ให้เกิดประโยชน์เห็นไหมอ่ะต่อไปเบอร์ห้าโอ้โหฝุ่น
ม
แน่นอนการเผาไหม้ต้องมีฝุ่นละออง
ฝุ่นแน่นอน
แต่ฝุ่นละอองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเล็กมาก
พี เอ็ม อีกแล้วค่ะ
อ่าพี เอ็ม ไง พี เอ็ม ไงอ่ะทำได้โดยก็ต้องอันนี้ใช้อุปกรณ์
อืม
อุปแปลว่าเล็กๆอุบไว้ก่อนอ่าอุปกรณ์กำจัดฝุ่นละอองก็เช่นเครื่องดักฝุ่น
อืมอ่ะ
ก็เหมือนกับบ้านเราเรียกว่าเครื่อง
อ๋อกร
ดูดฝุ่นแปลว่ามันติดได้อะเขาก็ใช้ก่อนที่ปากปล่องปากปล่องออกมาเขาจะมีเครื่องดูดฝุ่น
อืม อ่ะดูดฝุ่น
เขาจะเป็นลักษณะของประจุไฟฟ้าเพราะบวกลบมันดูดกันได้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเขาใช้ไฟฟ้าสถิตเห็นไหมจากนั้นไฟฟ้าสถิตมันแรกก็คือไฟฟ้าที่อยู่ในตัวของมันอย่างเงี้ยเขาจะทำให้ฝุ่นกลายเป็นประจุลบก่อนแล้วปลายปล่องก็จะเป็นขั้วบวกเพราะบวกกับลบจะดูดกันฝุ่นก็จะออกมาน้อยนั้นเราจะดูเลยว่าโรงงานอุตสาหกรรมถ้าปล่อยควันดำนั่นแปลว่าไม่มีการดูดเขม่าไม่มีการดูดฝุ่น
ใช่ ดูดกัน อ๋อ
แต่เราสังเกตว่าโรงงานปัจจุบันอะ ไม่มีควันสีดำแล้วนะ
นางมีแบบเครื่องกรองหรือเปล่าคะ
อ่าเพราะเป็นพวกนี้แหละเห็นไหมหรือหรือท่อไอเสียรถยนต์เราอะเราสตาร์ทรถปุ๊บเราไม่มีควันเลยนะไม่มีสีเลยเพราะปัจจุบันเป็นการเผาไหม้ที่สมบูรณ์เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแค่ของเสีย
คงไม่มี ไม่มีละ อ๋อ
เห็นไหมแต่ถ้ารถเมล์แบบประเทศไทยเรารถอายุเยอะ
อ่าใช่
มันจะมีควันดำอ่าหรือแยกฝุ่นแบบลมหมุนก็เหมือนกับเราถ้าน้ำบ้านเรามีตะกอนถ้าเราอยากทำให้น้ำใสทำไง
อ๋อก็ใช้เครื่องกรองสิ
อ่าเครื่องกรองแล้วก็ใช้คนโบราณใช้สารส้มทำไง
อ๋อ
หมุนแกว่ง
ให้มัน
เพราะตราบใดที่ฝุ่นฝุ่นน่ะมันเป็นของแข็งมันก็ตกตะกอนนอนก้นตามแรงเหวี่ยงใช่ไหมก็ใช้หลักการของการเหวี่ยงอย่างนี้ก็ได้หรืออ่าน้องเกดพยายามตอบกรองก็ใช้กระดาษกรองเหมือนเราใส่หน้ากากเห็นไหมก็กรองฝุ่นแบบถุงกรองหลักการเดียวกับหน้ากากเลยแต่ก็คือใส่หน้ากากให้กับโรงงานใส่หน้ากากให้กับโรงงานโดยมีถุงกรองเป็นกรองฝุ่นเราจะรู้ไงว่าหน้ากากเนี่ยเราควรจะเลือกใช้ละ
อืม กรองใช่ไหม ใช่ อืม อืม
มันจะเป็นสีดำเลยถ้าเป็นโรงงานจะเป็นสีดำเลยอ่าอย่างเงี้ยจ้ะอ่านี่แหละคือการจัดการต่อมาผลกระทบต่อไปด้านที่สองตอนที่สองลูกผลกระทบและการจัดการสิ่งแวดล้อมทางน้ำ
อ๋อ น้ำ
โรงงานไฟฟ้าใช้น้ำตอนขั้นตอนไหนนะ
อืมขั้นตอนปล่อย
ขั้นตอนเอามาต้ม คล้ายกันออกเสียงคล้ายกันออกเสียงคล้ายกันเขาเอามาต้มเพื่อทำให้น้ำเกิดเป็นไอน้ำเพื่อไปหมุน
นะ น้ำ กังหันลม
กังหันกังหันเลยไม่ต้องมีลม เขาเรียกกังหันไอน้ำกังหันไอน้ำดังนั้นมาดูกันจ้าเห็นไหมลูกครูจะอ่าครูจะให้ครูเก๋แบบหลอกให้ครูเก๋ตอบไปเรื่อยๆเห็นไหมเพื่อแทนใจเราเพราะว่าเราไม่ลูกไม่สามารถถามครูติ่งได้ลูกไม่สามารถโผล่มาหน้าจอได้ถ้าลูกโผล่มานะครูวิ่งเลยนะจ๊ะ
วิ่งนะคะ
วันนี้เห็นไหมครูเก๋จะเป็นตัวแทนของนักเรียนทุกคนอ่ากระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้น้ำถึงสองส่วนจ้ะ ส่วนที่หนึ่งน้ำที่ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆน้ำที่ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆก็คือแน่นอนว่าโรงงานมันต้องร้อน และเราต้องใช้น้ำมาต้มอ่าแต่น้ำพวกนี้เขาจะมีการเติมสารเคมีลงไปด้วย
อืม
เพราะว่าถ้าน้ำจริงๆน้ำบริสุทธิ์จริงๆเนี่ยโอ้ในธรรมชาติมันไม่มีนะเก๋ เพราะ
อืม
เราต้องไปซื้อน้ำในร้านสะดวกซื้อมาต้มเนี่ยโอ้ก็ไม่ไหว
โอ้มันก็เปลืองไหม
โรงงานไฟฟ้าส่วนใหญ่จะอยู่ริมแม่น้ำเช่นโรงงานไฟฟ้าพระนครเหนือ
อ๋อเนาะตรงแถวพระราม
เห็นไหมจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เขาจะดูดน้ำนั่นไหน นั้นเขาต้องใส่สารเคมี เห็นไหมเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนก่อนเอามาต้มไม่งั้นโอ้โอ้มีผักตบชวาด้วยอ่ะ โอเคป่ะเออใช่ไหม
เข้าไปในน้ำ เออ
มีเรือลากสายด้วยเห็นไหมนั้นต้องปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนต้ม และโรงงานไฟฟ้ามันร้อนโอ้ถ้าร้อนไม่ไหวนะโรงงานระเบิดนะ
อืม
ต้องมีน้ำเพื่อใช้ระบบหล่อเย็น
อืม
อืมเหมือนกับรถยนต์ของเราต้องมีการเติมน้ำหล่อเย็นอ่าเพื่อสำหรับระบายความร้อนนะในระบบซึ่งเพราะน้ำพวกนี้มาผ่านการต้มมันจะมีอุณหภูมิสูงมันจะมีผลต่อโรงงานไฟฟ้าอาจจะเบิดได้เนี่ย
อืม พี่ติ่งหนูถามอีกแล้วคืออย่างนั้นนะดูดน้ำมาจากเจ้าพระยาเราก็ต้องขออนุญาตปะคะ
นี่แหละจ๋า อ่าก็คือเขาก็เป็นภาครัฐเหมือนกัน ทุกอย่างก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วไม่ใช่แอบดูดนะอ่าเห็นไหมแต่เขาก็ต้องเห็นไหมแต่ทุกอย่างเนี่ยเขาสังเกตไหมว่าเออทำไมโรงงานไฟฟ้าพอพอพอครูติ่งเล่าอะว่าทำไมต้องอยู่ใกล้แม่น้ำอะ
อ๋อ อืม ค่ะ
ก็หลักการก็คือเอาน้ำมาต้ม
อืม
แต่เมื่อถ้าเป็นเมื่อก่อนอะโอ้มันต้องปล่อยควันแน่นอน นะแต่ปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมเขาลดแก๊สต่างๆได้ละอ่ะดังนั้นมาดูครับว่าน้ำพวกนี้มีการเติมสารเคมีน้ำพวกนี้ร้อน
ใช่ อืมค่ะ
จะปล่อยลงสู่แม่น้ำไม่ได้แน่นอนเพราะครูติงบอกว่าน้ำอุณหภูมิสูงโอ้ปลาสุกเลยแหละไม่ใช่แค่นกเลยแหละอ่ามาเรามาดูการจัดการสิ่งแวดล้อมทางน้ำกัน
ไม่ได้ ปลาน็อก
เมื่อน้ำที่เราใช้มีสองอย่างหนึ่งเราเติมสารเคมีเข้าไปเพื่อปรับปรุงก่อนเอามาต้ม
ค่ะ
ให้เกิดเป็นอะไรสองเราใช้น้ำเพื่อระบายความร้อนดังนั้นการจัดการก็ต้องแยกเป็นสองวิธี
อืม
หนึ่ง ควบคุมอุณหภูมิของน้ำก่อนที่เราจะปล่อยสู่แหล่งน้ำทางธรรมชาติอ่าเพราะเขาบอกว่าโดยน้ำทิ้งจากท่อหล่อเย็นเนี่ย
ปล่อย
มันมีความขุ่นอ่าดังนั้นเขาจะไปเอาไว้ในบ่อพักก่อนแค่ชื่อก็บอกแล้วบ่อพัก
ใช่ให้
ให้นางได้
เย็นเย็นนะ
พักก่อนอ่าอย่างน้อยก็ประมาณสักวันหนึ่งอ่าให้มันตกตะกอนนอนก้น อ่าเพราะมันผ่านโรงงานที่มีการเผามันก็มีเขม่ามีอ่ามีเศษตะกอนก็ให้ตกตะกอนนอนก้นแล้วก็ให้ลดอุณหภูมิหรือประมาณ
อืม
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิที่เหมาะสมในการดำรงชีวิตเนี่ยคือการเขาเรียกว่าอุณหภูมิห้องคือเปิดแอร์เราเปิด
ค่ะ
ยี่สิบห้า นะแต่ไม่ใช่อุณหภูมิธรรมชาตินะเพราะข้างนอกไม่ยี่สิบห้านะ
อ่า
เออข้างนอกไม่ยี่สิบห้านะอ่ะเขาลดอุณหภูมิก่อนแล้วเสร็จแล้วก็ระบายไปบ่อพักที่สองเพื่อปรับให้อุณหภูมิใกล้เคียงกับธรรมชาติก็คือปล่อยทิ้งไว้
อืม
เราจะสังเกตโรงงานไฟฟ้าอีกอย่างนึงนะ มักจะมีแบบ อ่ามักจะมีอ่างอ่างเก็บน้ำนั่นคือบ่อพัก
ค่ะ
เขาก็ปล่อยทิ้งไว้ตามธรรมชาติให้มันปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติเองกำหนดมาตรฐานเลยว่าน้ำตามธรรมชาติที่เหมาะสมคือ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
สามสิบสาม
อ่าและค่อยปล่อยเพราะเราเปิดแอร์ในห้องเราต้องเปิด ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ทำไมเราไม่เปิด สามสิบสาม เท่ากับข้างนอกล่ะ
อุ๊ยร้อนเอานอกไม่ต้อง
ก็ไปนั่งข้างนอกเออเห็นไหมมาไปลูกสองน้ำพวกนี้บอกแล้วว่าเราต้องเติมสารเคมีอ่าดังเงือกดังเงือกอยู่ไม่ได้นะจ๊ะเราต้องจัดการสารเคมีเราปล่อยลงไม่ได้
ใช่
เขาก็บอกว่าต้องกักน้ำไว้ก่อนให้บ่ออ่าในบ่อเขาเรียกบ่อปรับสภาพน้ำก็เติมสารเคมีเข้าไปปรับปรุงดีที่สุดก็คือปรับให้มันเป็นกลาง
กลาง
เพราะ สารเคมีอาจจะมีที่เป็นกรดหรือเป็นเบสก็ได้
อืม
ก็ปรับให้เป็นกลางเพราะในธรรมชาติส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลางนะถ้าเป็นกรดจะมีรส
เปรี้ยว
อ่า อย่างน้องเก๋ส่วนไหนจะเป็นกรด กลิ่นตัวหนูไงเห็นไหมพี่ตอนนี้พี่ขมคอเลยนะคะอย่างเงี้ยหนูเป็นสาวเปรี้ยวไงถ้าเป็นเบสอ่ะ
เออ อืม
จะมีรสฝาดหรือขม อ่าอ่า
อ๋อ
ฝาดหรือขมนี้ไม่ให้เดานะอธิบายนะคะเราเคยได้ยินเขาเปรี้ยวปากกับขมคอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมันคือตัวเรา
อ
อ่าดังนั้นเขาจะปล่อยทิ้งไว้ให้มันตกตะกอนเพื่อให้สารเคมีตกตะกอนก่อน
ืม
และเติมคลอรีนทำไมต้องเติมคลอรีนวัตถุประสงค์
เพื่อว่าให้มันปรับระดับเท่ากันให้มันเป็น
อ่าเพื่อฆ่าเชื้อโรค นะเพื่อฆ่าเชื้อโรคอ่าเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวนะคะพี่เป็นครู และ มลพิษด้านสุดท้าย ผลกระทบตอนที่สามแล้วนะหุยครบหมดเลยตอนที่สามผลกระทบและการจัดการสิ่งแวดล้อม ด้านเสียง ด้านเสียงของโรงงานไฟฟ้าแน่นอนคนทำงานแต่ละอาชีพจะมียูนิฟอร์ม
อ่าใช่ค่ะ
อ่าจะมีเครื่องแบบที่เหมาะสมเอ๊ะทำไมตำรวจต้องใส่เสื้อรัดอย่างนั้นล่ะ
เอ่อทำไมต้องใส่รัดเพราะว่าจะได้เอ่อเหน็บปืนค่ะ
เออต้องเท่ๆแต่
อ่ะสู้
ผู้ร้ายจะได้กลัว เห็นไหมทุกอย่างต้องมีต้องมียูนิฟอร์มเห็นไหมเอ๊ะอุ้ยทำไมคุณหมอต้องใส่ชุดขาวอะ
<laughs> โอ้
ตอนผ่าตัดเขาใส่ชุดเขียว
โอ้
ทำไมเขาไม่ใส่ชุดแดงอะวิชาวิทยาศาสตร์สอนหมดเหมือนกับแม่ครัว
เพราะว่า อุ๊ย พี่ติ่งเขียวดูปลอดภัยหรือเปล่าคะ
เขียวคือสดชื่นคืออ่ามาดูสบายตา
ใช่ดูสดชื่น
อ่ามาเรามาดูแล้วว่าทางเสียงกันลูกเสียงจากหม้อน้ำ เพราะว่าหลักการเนี่ยเราต้องต้มน้ำโอ้โหแค่เราต้มน้ำที่บ้านอะ
<laughs>
นะเราดังเลยอ่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพราะเขาต้องหมุนปั่นปั่นปั่นแม้แต่เราปั่นจักรยานนะเรายังได้ยินเสียงปั่นเลยเห็นไหมอ่า
ดังเนาะ อืม
กังหันพัดลมหมุนเราก็ได้ยินเห็นไหมหรือยานพาหนะที่เข้าเข้าออกออก
อืม
ใช่ไหมเขาเอาเชื้อเพลิงมาส่ง
ค่ะ
อ่าเข้าทั้งวันเลยเห็นไหมไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันละดังนั้นมลภาวะทางเสียงดังนั้นเขาจะมียูนิฟอร์มเขาจะมีหูฟังอ่าเขาจะมีหูฟังมาเรามาดูกันกัน กิจกรรมโดยเฉพาะตอนกลางคืน ตอนกลางวันจะเสียงดังบ้างไม่เป็นไรอย่างเช่นตอนนั้นเราเอะอะมาเทิงตัวนี้ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาอัดตอนกลางคืนโอ้โหผีเจ้าที่อยู่ไม่ได้เลยนะโอ้โห
โอ้
เห็นไหมดังนั้นกิจกรรมที่ก่อเสียงรบกวนในเวลากลางคืนอ่ะอย่างอยู่บ้านอ่ะถ้ากลางวันเขาจะข้างบ้านจะเสียงดังเราไม่เป็นไรเพราะบ้านเราก็ดังพอกัน
ใช่
แต่พอกลางคืนเราก็ไม่อยากให้ข้างกลางคืนเสียงดัง ดังนั้นจำไว้เลยประเทศนี้และทั้งโลกค่ามาตรฐาน ไม่เกิน แปดสิบห้า
เดซิเบล
เดซิเบลนะครับระยะห่างจากจุดกำเนิดหนึ่งเมตร
อืม
อ่ะถ้าครูติ่งเพิ่มให้นะลูกไม่เกินแปดชั่วโมง รู้สังเกตสิว่า ประเทศทั้งโลกส่วนใหญ่เริ่มทำงานกี่โมง
เก้า
แปดครึ่งแปดครึ่งแปดครึ่งนะคะอ่ะแล้ว
แต่เริ่มจริงๆเก้าครูติ่งเคยบอก
แล้วเลิกเลิกกี่โมงเลิกกี่โมง
สามโมงครึ่ง
อ่ะสี่โมงครึ่ง เฉียดนิดเดียวนะแกปล่อยก่อนอะเวลาแกสอนแกชอบปล่อยก่อนนะแกอย่างนี้แหละพี่อะตรงเวลาเป๊ะ
หลบข้อถูกตลอด เอ อ
แปดชั่วโมงเลยไหมดังนั้นนี่คือกฎ
อ
หมายเลย
ืม
ว่าเขาจะให้ทำงานไม่เกินวันละแปดชั่วโมงถ้าทำงานเกินไปแปดชั่วโมงฝรั่งเขาเรียกว่าไงนะ
Overtime
น่าโอ
โอที
ทีเห็นไหมก็ต้องรับเงินเพิ่มค่าไปรักษาหูเหมือนน้องน้องตากล้องเมื่อวานไงเอ
หูดับไปแล้ว
อต้องไปรักษาวันนี้น่าจะไปอีกสามคนนะอ่ะอย่างเงี้ยไม่เกินแปดสิบห้าจากหนึ่งเมตรจากแหล่งกำเนิดเสียงเป็นข้อกำหนดความดังของโรงงานอุตสาหกรรมทั้งโลก
อืม
งี้ยเขาจะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะมาดูติดตั้งอุปกรณ์อุปกรณ์แปลว่าเล็กหรือใหญ่
เล็กอุบ
เล็กนะจ๊ะอุบอุบเห็นไหมควบคุมเสียงอ่ะอย่างเช่น ห้องอัดต่างๆเขามักจะมี
อ๋อบุ
พื้นผิวบุให้มันขรุขระให้มันมีความนุ่มติดผ้าม่านอ่ามีช่องมีความขรุขระเพราะถ้ามันเรียบมันจะสะท้อน
อ๋อ อ๋อ
มันจะสะท้อนหรือในโรงภาพยนตร์เห็นไหมจะมีพรมมีผ้าม่านเป็นการลดเสียงสะท้อนห้องซ้อมดืนตรีอย่างเงี้ยอ่าดังนั้นเขาจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมภายในโรงงานช่วงเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าและติดตั้งอุปกรณ์ดูดซับเสียงก็คือพวกที่มีความขรุขระพวกนี้มีความนุ่มอ่ะที่เจ๋งมากเลยก็คือ
บุอ๋ออ๋อ อ ม อ๋อ อืม ค่ะ
เขาจะต้องมีการไปทำทำความสะอาดกังหันเพราะเขาต้องทำงานตลอดเวลาจริงปะ
ค่ะ
อ่าไม่งั้นจะฝืดใช่ปะเขาก็ต้องมีการใส่หูฟังแบบลดเสียงลดเสียงเหมือนนางงามประกวดไงเอ
อืม <chuckles>
อมาตรฐานก็เหมือนเดิมไม่เกินแปดสิบห้าเดซิเบลฝากจำเลขนี้ไว้
แปดสิบห้า
อ่ะฝากจำแปดสิบห้าอ่า
แปดห้าแปดห้า
ดังนั้นโรงงานไฟฟ้าเนี่ยความจริงแล้วอะเรามักจะรำคาญคือมลภาวะทางเสียงที่สุดนะ
ใช่พี่ติ่งคือหนูเป็น
อ่า
อยู่คอนโดแล้วแบบเสียงดังเงี้ยแล้วนอนไม่ได้นะ
หนูเป็นหรือว่าหนูเป็นคนทำ อ่า
เปิดรถแห่เงี้ยโอ้
อ่าลูกจ๋าอากาศอะเราอยู่ในบ้านเราก็ไม่รู้ละ
ใช่
น้ำถ้าเราไม่ออกบ้านเราก็ไม่รู้ละแต่เสียงอยู่ในบ้าน
ใช่ค่ะ เราก็ได้ยิน
เสียงมันเข้ามาได้
อืม
ดังนั้นโรงงานไฟฟ้าควรจะทำการตรวจว่าเสียงอย่างสม่ำเสมอเพราะมันไปรบกวนบริเวณรอบข้าง
อืม อืม
อ่าอย่างนี้เลยนะหรือสมมติถ้าแบบยังเสียงดังอยู่ปลูกต้นสนไงจ๊ะ ล้อมรอบโรงงานเลย
อ๋อให้แบบซับเสียง้
เพราะต้นไม เป็นตัวซับเสียงเห็นไหมนี่ง่ายสุดเลยแล้วมีข้อดีด้วยสีเขียวสดชื่นเห็นไหมอ่า
อ๋อนี่เพิ่งรู้ว่าพี่ติ่ง เออใช่อ๋อ
และก็นี่แหละเป็นตัวดูดซับเสียงที่ดีสุด
ต้นอื่นได้ไหมพี่ติ่ง
อ่าน้องเก๋อาจจะเอาอ่าดอกเข็มก็ได้นะเล็กดี
<chuckles>
อย่างเงี้ยอ่ะก็ต้นไม้สูงๆนิดนึงเข้าใจป่ะดังนั้นเราไปดูในเขตโรงงานอุตสาหกรรมจะเป็นต้นไม้ใหญ่หมดเลยนะเออเป็นต้นไม้ใหญ่เลยแล้วควรจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบ
ค่ะ อืม
ไม่ผลัดใบเพราะมันไม่ใช่ว่าพอถึงฤดูผลัดใบนะโอ้ใบร่วงเลยเหลือแต่กิ่งก้านสาขานะก็ไม่ต้องมีอะไรมาซับแล้วล่ะ
อืม หนูรู้แล้วตัวต้นไม้เนี่ยเขาน่าจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า noise barrier
เป๊ะมากไม่เสียแรงที่พี่เอาหนูมาด้วย
นะคะ
หนูมีประโยชน์มากเลยดังนั้น เราจะรู้เลยว่าเขตโรงงานอะ จะมีต้นไม้
ค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าความสวยงาม
อ๋อ
ต้องมีประโยชน์อย่างน้องเก๋นอกจากเป็นคนสวยงามแล้วมีประโยชน์ไหม
มี
มีอ่า
<laughs>
วันนี้ครูติ่ง ก็มาทบทวนให้เราถึงตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในเทปต่อไปจ้า
เด็กๆ คะวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง คือปังไม่ไหวนะคะ ครูเก๋นะคะชอบมากเพราะว่าประสบกับตัวเองในเรื่องของเอ่อมลภาวะเสียงเราได้รู้ต่างๆมากมายเช่นอุ๊บอุ๊บอุ๊บอุบไว้ก่อนอุปกรณ์เล็กๆ เด็กๆ คนไหนนะคะ อยากไปทบทวนสามารถที่ดูย้อนหลังได้เลยนะลูกนะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการ Electricity and Life กับครูเลดี้เก๋และครูติ่งต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ